สวัสดีครับทุกคนวันนี้จ๊ะเอ๋ channel จะพาทุกคนมาคิดราคานะครับ ต้นทุนและก็ขายลูกชิ้นทอดในยุคนี้จะได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะครับ มารับชมกันเลยนะครับ เราจะมาทอดลูกชิ้นขายนะครับ ยุคนี้สมัยนี้ว่ากำไรเท่าไหร่นะครับ จะบอกเลยว่าสมัยนี้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะ เราไม่ต้องมาทำน้ำจิ้มเองนะครับ มันจะมีแบบสำเร็จให้เราแบบนี้นะครับ ผมมันเยี่ยมมากๆเลยล่ะครับ แล้วก็ไม้ก็ไม่ต้องไปนั่งเหลาเหมือนเมื่อก่อนเนาะต้องมาเหลาทุกวันนี้ก็มีมาให้หมดเลย อันเนี้ยยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวจะนับดูว่ามีเท่าไหร่ ให้ไปดูที่ท้ายคลิปนะครับ ว่าผมจะคิดต้นทุนกำไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะมาเสียบลูกชิ้นกันครับ เสียบเสร็จแล้วนะครับทุกคนได้ยี่สิบเก้าไม้ครับผมสองร้อยเก้าสิบบาท เพราะว่าขายไม้ละสิบบาทนะครับกำไรเรากำหนดเองนะครับ เรากำหนดเองเลยนะครับทุกคน แล้วเราจะมาคิดต้นทุนกำไรกันนะครับผม ได้ยี่สิบเก้าไม้ก็จะขายได้สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับทุกคน เราคิดในต้นทุนของลูกชิ้นนะครับ เป็นลูกชิ้นปลาและลูกชิ้นหมูถุงละสี่สิบบาท สองถุงก็แปดสิบบาทนะครับ น้ำจิ้มซื้อมาในราคาถุงละสามสิบใช้ไปได้ประมาณครึ่งถุงนะครับ ก็สิบห้าบาทนะครับไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยแพ็คละยี่สิบบาท มานับดูแล้วนะครับ ได้ประมาณสองร้อยกว่าไม้นะครับ ก็ตกไม้ละสิบสตางค์เท่านั้นนะครับ ใช้ทั้งหมดยี่สิบเก้าไม้เราก็จะต้นทุนอยู่ที่สองบาทเก้าสิบสตางค์ น้ำมันพืชนะครับเราก็จะใช้ไปแค่ประมาณสามสิบบาทนะครับ แต่ก็จะทอดได้เรื่อยๆนะครับ ประมาณครึ่งขวดนะครับ ครึ่งขวดใหญ่ ถุงหิ้วถุงร้อนและยางมัดน้ำจิ้มนะครับ กรณีเราแยกน้ำจิ้มให้ลูกค้า อันนี้ก็คิดไว้เลยนะ รวมกันประมาณแปดบาทเท่านั้น ค่าแก๊สก็อยู่ประมาณไม่เกินสิบห้าบาทนะครับ รวมๆแล้วต้นทุนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาท ก็จะได้กำไรนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาท ถ้าเราขายได้วันละสิบถุงเนี่ยกำไรวันละแปดร้อยกว่าบาทเลยนะครับทุกคน ก็บวกลบคูณหารแล้วนะครับ ราคาวัตถุดิบแต่ละท้องที่จะไม่เท่ากันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ มีความสุขในการทำกินทำขายสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ โชคดีเป็นของทุกคนนะครับ สวัสดีครับ